สวัสดีครับ คลิปนี้ครับผมจะมาสอนวิธีการลงตัว GMS หรือว่า Google Mobile Service นะครับ HUAWEI Y7p นะฮะซึ่งวิธีการนี้นะครับถ้าลงสำเร็จนะครับจะไม่มีการแจ้งเตือน รวมถึงสามารถใช้งานในส่วนของการแชร์โลเคชันใน ไลน์ ได้ และแอปอย่างพวกตัว Grab นะครับหรือว่า Line Man Lalamove นะครับที่มัน sync กับบริการแผนที่จะสามารถใช้งานได้นั่นเองนะครับซึ่งอุปกรณ์ที่ใช้ในการลงนะครับเช่นเคยนะครับตัวนี้จะมีในส่วนของตัวแฟลชไดรฟ์นะครับแล้วก็ไฟล์ ซึ่งไฟล์ตัวนี้นะครับผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ใต้คลิปนี้นะครับใครที่สนใจจะลองลงนะครับก็ทำการดาวน์โหลดไฟล์นะครับแล้วก็มาใส่ในแฟลชไดรฟ์ให้เรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นเสร็จนะครับให้เราเสียบตัวแฟลชไดรฟ์เข้าไปที่โทรศัพท์มือถือของเรานะครับหลังจากนั้นให้ไปที่ในส่วนของตัวไฟล์นะครับ แล้วก็ไปที่ในส่วนของตัว Drive USB ตัวนี้นะครับแล้วก็จะเจอไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมานะครับบางคนดาวน์โหลดแล้วแตกไฟล์ zip จากคอมก็ได้นะครับหรือจะแตกบนโทรศัพท์มือถือเลยก็ได้นะครับวิธีการแตกไฟล์ zip นะครับให้กดค้างไว้ หลังจากนั้นเสร็จนะครับมันจะมีเครื่องหมายติ๊กถูกที่ด้านหลังนะครับกดไปที่อื่นๆนะครับแล้วก็ แยกไปที่มันอยู่ directory ปัจจุบันแล้วครับกดตกลงเลย มันจะทำการแตกไฟล์มาให้เรานะครับและเราจะได้ในส่วนของตัวไฟล์ที่เป็นในส่วนของตัวโฟลเดอร์2โฟลเดอร์นะครับเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะฮะ โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้นะครับมันจะได้ตัวนี้ขึ้นมานะครับแตกเข้าไปครับมันจะมี2โฟลเดอร์เป็นโฟลเดอร์ที่เป็น APK นะครับ APK ก็คือจะเป็นไฟล์ทั้งหมด9แอปพลิเคชันนะครับแล้วก็อีกอันนึงนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวที่เป็น Huawei นะครับอันนี้นะครับขั้นตอนต่อมานะครับเมื่อเราแตกไฟล์ zip เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับให้ copy folder Huawei ตรงนี้ออกไปไว้ด้านนอกสุดนะครับเหมือนเดิมนะครับกดค้างไว้จนมีเครื่องหมายติ๊กถูกที่ด้านหลังนะครับกดคัดลอกนะครับแล้วก็ back กลับมา2ครั้งนะครับนี่ฮะมันอยู่ที่ตัวแฟลชไดรฟ์ด้านนอกสุดแล้วนะครับกดวาง มันจะมีโฟลเดอร์ Huawei อยู่ด้านล่างตัว GMS ตัวนี้นะครับขั้นตอนต่อมาหลังจาก Copy โฟลเดอร์ Huawei ออกมาด้านนอกสุดของแฟลชไดรฟ์แล้วนะครับให้ไปที่ตั้งค่านะครับเลื่อนลงมาที่ด้านล่างสุดนะครับแตะไปที่ระบบนะครับเลือกไปที่ในส่วนของตัวการสำรองข้อมูล and การคืนค่าหลังจากนั้นเสร็จเลือกสำรองข้อมูลนะครับแล้วก็กดถัดไปกดยอมรับ เลือกที่จะเก็บข้อมูลภายนอกนะครับหลังจากนั้นตัวนี้เราใช้แฟลชไดรฟ์นะครับเราก็เลือกที่จะเก็บ USB เราจะเจอไฟล์วันที่ 17 ตุลาคม ถ้าไม่เจอไฟล์ตัวนี้นะครับให้ไป Copy Folder Huawei อีกครั้งหนึ่งนะครับอาจจะมีข้อผิดพลาดหรือว่า Copy มาวางไม่ถูกไฟล์ไม่ถูกตำแหน่งนั่นเองนะครับหลังจากนั้นเสร็จนะครับให้กดที่ 17 ตุลาเลยนะครับ หลังจากนั้นเสร็จกดคืนค่านะครับแล้วก็ใส่รหัสมันจะฟ้องอยู่นะครับมันแจ้งเตือนอยู่คือ A แล้วก็ 0 7 ตัวนะครับใส่ลงไปเลยนะฮะ A แล้วก็ 0 นะครับตัวทีนะฮะปึ๊บ1 2 3 4 5 6 7 กดตกลงนะฮะมันจะทำการคืนค่ามาเมื่อคืนค่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะได้ในส่วนของตัวแอปพลิเคชัน2ตัวนะครับเป็นตัว GGO นะครับกับตัว G สีม่วงตัวนี้นะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับขั้นตอนนี้ต้องทำการเชื่อมต่อ Wi-Fi หรือว่าอินเทอร์เน็ตหรือว่า 4G ให้เรียบร้อยนะครับเมื่อทำการเชื่อมต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับให้แตะตัว G สีม่วงตัวนี้ เมื่อแตะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับให้กดเปิดการใช้งาน หลังจากนั้นเสร็จกดอนุญาต พอถึงหน้าภาษาจีนตรงนี้นะครับให้กดแถบสีฟ้าตรงนี้นะครับแล้วรอมาสักครู่หนึ่งประมาณ10วินาทีให้ขึ้นเครื่องหมายตกใจที่แอปด้านบนสุดตรงนี้นะครับ บางคนบอกว่ากดแล้วออกเลยก็ได้นะครับแต่ตัวนี้กดแล้วรอสักครู่หนึ่งนะครับเพื่อให้มันรันนะครับเพื่อให้ make sure ว่ามันใช้งานได้โอเคนะครับขึ้นเครื่องหมายตกใจที่ด้านบนแล้วนะครับกดออกได้เลย นะฮะหลังจากนั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วครับไปที่ในส่วนของตัว ไฟล์นะครับไปที่ไฟล์นะครับแล้วก็ไปที่ตัว USB drive แล้วก็ไปที่ตัวไฟล์ GMS แตะเข้าไปนะครับไปที่แอปตัวนี้ มันจะมีแอปอยู่ทั้งหมด9แอปนะครับตัวนี้มันจะเรียงลำดับ 1-9 ไว้นะครับโดยขั้นตอนนี้นะครับให้ติดตั้งแอปพลิเคชัน6แอปก่อนเรียงลำดับนะครับจากบนลงล่างหรือดูที่เลขกำกับไว้นะครับเอาติดตั้งแค่แอปพลิเคชัน 1-6 ก่อนนะครับติดตั้งทีละแอปเลยนะฮะ บางแอปติดตั้งเร็วบางแอปติดตั้งช้านะครับขึ้นอยู่กับขนาดของไฟล์แอปนะครับ แอปสุดท้ายแอปที่ 6 นะฮะ กดติดตั้ง เมื่อติดตั้งแอปพลิเคชัน 6 แอปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนต่อมานะครับให้ไปที่ในส่วนของตัวการตั้งค่านะครับ หลังจากนั้นเลื่อนลงมานะครับไปที่บัญชีนะครับเราจะไปลงชื่อเข้าใช้งานบัญชี Gmail กันนะครับกดที่เพิ่มบัญชีนะครับหลังจากนั้นจะเจอตัว Google ตัวนี้แตะเข้าไปนะครับมันจะฟ้องว่าผู้จัดการบัญชี Google เป็นเวอร์ชันเก่าไม่ต้องสนใจนะครับกดตกลงไปเลย ขั้นตอนนี้นะครับจะใช้กับที่มีบัญชี Gmail อยู่แล้วถ้าใครไม่มีนะครับไปสมัครบนคอมพิวเตอร์หรือเครื่องที่มี GMS ก่อนนะครับแล้วค่อยนำบัญชี Gmail มาใส่นะฮะกดที่มีอยู่เลยนะครับแล้วรอสักครู่หนึ่งมันบอกอาจใช้เวลาถึง30วินาทีนะครับแล้วมันจะขึ้นหน้าให้ลงชื่อเข้าใช้งานนะครับ โอเคนะครับของผมมาเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวขออนุญาตลงชื่อเข้าใช้งานก่อนนะครับ โอเคนะครับลงชื่อเข้าใช้งานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนนี้นะครับถ้าใครมีบัญชี Gmail หลายบัญชีนะครับเลือกบัญชีที่เราจะใช้งานมากที่สุดนะครับเพราะว่ามันจะลงชื่อเข้าใช้งานได้เพียงบัญชีเดียวนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับเมื่อเราลงชื่อเข้าใช้งานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับให้เรากดออกมาเลยนะครับไปที่ไฟล์นะครับแล้วก็ไปติดตั้งแอปพลิเคชันตัวที่ 7 ตัวนี้นะครับชื่อว่า Google Service Framework นะครับหรือแตะเข้าไปภาษาไทยคือโครงสร้างบริการของ Google นะครับกดติดตั้งลงไปเลย กดเสร็จสิ้นนะครับ หลังจากการติดตั้งในส่วนของตัว Google Service Framework หรือว่าโครงสร้างบริการของ Google นะครับรอให้มันซิงข้อมูลนะครับมันจะมีการมี pop-up แจ้งเตือนที่ด้านบนจอนะครับในส่วนของตัว Google Play Protect ขึ้นมานะครับแล้วก็ลองไปเช็คในส่วนของตัว Play Store ดูนะครับว่าตอนนี้ Play Store เราเข้าใช้งานได้แล้วหรือยังนะครับตอนนี้มัน Error อยู่นะฮะ รอมันสักครู่หนึ่งนะครับ ให้มันทำการ sync ข้อมูลนะฮะบางเครื่องเนี่ยครับลงมาปุ๊บมันจะมีการแจ้งเตือนมาเลยรัวๆเลยนะครับหลังจากที่ติดตั้งในส่วนของตัว แอปตัวที่ 7 Google Service Framework เสร็จนะครับถ้ามันทำงานแล้วนะครับสังเกตได้ว่าตัว Play Store นะครับมันจะเข้าใช้งานได้นะครับตอนนี้มันยังเข้าใช้งานไม่ได้นะครับ โอเคนะฮะถ้าบางเครื่องเนี่ยครับถ้ามันนานเกินไม่มีการแจ้งเตือนในส่วนของ Google Play Protect นะครับแนะนำว่าให้กด Restart เครื่องนะครับกดปุ่ม Power ค้างไว้นะครับ แล้วก็กด Reboot เลยนะครับ นะครับเดี๋ยวลองไปเข้าที่ Play Store ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับว่ามันทำงานแล้วหรือยังนะครับ ยังไม่ทำงานนะครับเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะฮะ มาแล้วครับนะครับที่มันแจ้งเตือน Google Play Protect มาเรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับก็ปิดการแจ้งเตือนก่อนก็ได้ถ้ามันรำคาญนะครับลองเข้าไปที่ Play Store นะครับแล้ว Play Store มันจะทำงานนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ Play Store มันทำงานเรียบร้อยแล้วนะฮะลองดูนะครับว่า make sure ว่า Play Store มันทำงานได้นะครับลองเข้าไปในส่วนของแอปพลิเคชันก็ได้ลองโหลดแอปพลิเคชันสักหนึ่งแอปพลิเคชันลองดูว่ามันทำงานได้หรือไม่นะครับหรือว่ามัน error นะครับถ้ากดติดตั้งไปแบบนี้ นะครับมันไม่ error อะไรนะครับไม่ฟ้องอะไรแสดงว่ามันสามารถที่จะใช้งานได้แล้วนะครับขั้นตอนต่อมานะครับขั้นตอนต่อมาตัวนี้นะครับสำคัญนะครับให้ทำตามขั้นตอนนะครับตัวนี้เราไม่ต้องออกจาก Play Store นะครับโดยการ กด Clear App นะครับให้เราออกโดยการกดปุ่มวงกลมตัวนี้กด Home ไปเลยนะครับซึ่งแอปพลิเคชันมันจะเปิดค้างอยู่เห็นไหมครับตัว Play Store มันยังรันค้างอยู่นะตัวนี้เราไม่ต้องกดสี่เหลี่ยมหรือเคลียร์นะครับให้กด Home ออกไปเลยนะครับหลังจากนั้นเสร็จให้ไปที่การตั้งค่านะครับหลังจากนั้นเสร็จไปที่ในส่วนของตัวแอปนะครับ แล้วก็ไปที่แอปอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วช่องบนสุดนะครับพิมพ์นะครับคำว่า Google นะครับพิมพ์คำว่า G O O อย่างเดียวก็พอนะครับแล้วก็ให้ลบในส่วนของตัวบริการ Google Play ตัวนี้ นะครับ ให้กดถอนการติดตั้งเลยนะฮะ โอเคนะครับเมื่อถอนการติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนต่อมานะครับให้ไปที่ไฟล์นะครับแล้วก็ไปที่ Flash Drive นะครับแล้วก็ไปติดตั้งนะฮะในส่วนของตัวแอปพลิเคชันตัวที่ 8 ลงไปนะครับติดตั้งแอปพลิเคชันตัวที่ 8 ลงไปนะครับ ทำตามขั้นตอนนะครับเมื่อติดตั้งแอปพลิเคชันตัวที่ 8 เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะต้องไปทำการตั้งค่านะครับแล้วก็ไปลบ framework นะฮะ โอเคนะครับพอกดติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับไปที่การตั้งค่านะครับและคราวนี้นะครับไปที่แอปอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ไปที่แอปนะครับแล้วก็ พอพิมพ์คำว่า GOO เหมือนเดิมนะครับแต่คราวนี้เราแตะจุดไข่ปลา3จุดมุมบนขวาเลือกแสดงกระบวนการของระบบนะครับและคราวนี้ไปที่โครงสร้างบริการของ Google นะครับหรือภาษาอังกฤษคือว่า Google Service Framework นั่นเองนะครับแตะเข้าไปนะครับไปที่เก็บข้อมูลนะครับล้าง cache นะครับแล้วก็ล้างข้อมูล พอล้าง cache ล้างข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับคราวนี้ให้ไป back กลับแล้วก็ถอนการติดตั้งแอปพลิเคชันเลย พอถอนการติดตั้งแอปพลิเคชันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนต่อมานะครับให้ไปที่ในส่วนของตัวไฟล์หลังจากนั้นเสร็จไปติดตั้ง ทับไปอีกครั้งหนึ่งนะครับในแอปพลิเคชันที่7นะครับโครงสร้างบริการ Google นะครับ เมื่อกดติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับกดเสร็จสิ้นนะครับแล้วก็ลองไปเข้า Play Store ดูนะครับลองไปเข้า Play Store ดูนะฮะ นี่ครับคราวนี้มันจะไม่มีการแจ้งเตือนแล้วนะครับ ถ้ามันเด้งออกไม่ต้องตกใจนะครับมันอาจจะทำการ gen code หรือมันกำลังทำการ activate อะไรของมันไปนะครับกดเข้ามาใหม่ดูนะฮะ ลองดูนะครับนี่ฮะ เราทำการทดสอบนะครับว่าเรากาดว่ามันสามารถที่ Play Store มาทำงานแล้วนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับถ้ามัน error ตัวนี้ไม่ต้องตกใจนะครับ รอมันสักครู่หนึ่งนะครับ โอเคนะครับก็หลังจากเมื่อกี้มัน error code ไปนะครับก็ผมก็กดเข้ากดออกอยู่แป๊บหนึ่งนะครับประมาณ 2-3 นาทีนะครับจนสามารถเข้าใช้งานในส่วนของตัว Play Store ได้นะครับแล้วหลังจากนั้นเรามาลองดูนะครับว่าแอปพลิเคชันตัว Play Store ตัวนี้มันใช้งานได้จริงหรือไม่นะครับลองโหลดแอปพลิเคชันอะไรก็ได้สักแอปหนึ่งเรากดตั้งค่าไปนะครับถ้าแบบนี้มันแสดงว่ามันสามารถใช้งานได้นะครับมันไม่ error code ขึ้นมานะครับนะก็ไปทำการขั้นตอนต่อไปนะครับขั้นตอนต่อไปก็คือว่าให้กดปุ่ม Home นะครับแล้วก็ไปที่ในส่วนของตัวการตั้งค่าแล้วก็ไปที่ในส่วนของตัวแอปพลิเคชันนะครับหลังจากนั้นไปที่แอปอีกครั้งหนึ่งนะครับไปที่ในส่วนของตัว พิมพ์ Google เข้าไปนะครับลบตัวบริการ Google Play ตัวนี้ถอนการติดตั้งไปเลยนะครับหลังจากนั้นเสร็จนะครับไปที่ตัวไฟล์นะครับแล้วไปติดตั้งตัวที่ 9 ตัวนี้ครับแอปตัวสุดท้ายนะครับแล้วก็ รอสักครู่หนึ่งนะครับกดติดตั้งนะครับถ้าติดตั้งเสร็จแล้วเข้า Play Store ได้ไม่มีการแจ้งเตือนแสดงว่าลงสำเร็จนะครับแต่ว่าถ้าไม่สำเร็จจะต้องทำการล้างเครื่องนะครับเพื่อความง่ายล้างเครื่องนะครับหรือว่ารีเซ็ตเครื่องแล้วก็ลงใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อสักครู่นี้นะครับพอติดตั้งแอปพลิเคชันแอปที่ 8 ไปผมก็ error นะครับแล้วก็กดเข้ากดออกอยู่ประมาณสัก 3-5 นาทีได้นะครับมันก็เข้าใช้งานได้นะครับ เดี๋ยวลองไปลองดูกันครับ กดเสร็จสิ้นนะครับคราวนี้เดี๋ยวเราลองมาเข้าเดี๋ยว Play Store กันนะครับ ลองดูนะครับว่ามันจะมีการแจ้งเตือนหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมทำการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Line นะครับมาลองดูนะฮะแล้วก็ในส่วนของตัว โหลดในส่วนของตัว Map มาดูนะฮะ ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับทำตามขั้นตอนตรงนี้นะครับ ทุกขั้นตอนนะครับ อย่างที่บอกไปแล้วนะครับ ตอนพอเข้าหน้า Play Store เสร็จอย่าไปกด Clear App นะครับ กด Home ออกไปนะครับ ให้มันเปิดตัว Play Store ค้างไว้ ให้มันทำ Run Background อยู่นะครับ แล้วค่อยทำตามขั้นตอนที่ผมบอกไปในคลิปนะครับ ข้างต้นนะฮะ เดี๋ยวลองดูนะครับ เมื่อโหลดแอปพลิเคชันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มาสามารถใช้งานได้หรือไม่ เดี๋ยวผมจะลองลงชื่อนะครับ เข้าใช้งานในส่วนของตัว Line ให้ดูนะครับ ว่ามันสามารถแชร์ location ใน Line ได้หรือไม่นะครับ รวมถึงในส่วนของตัว Google Map นะครับมันสามารถใช้งานได้หรือไม่นะครับ ตัวนี้โหลดเสร็จแล้วเดี๋ยวผมลองเปิดนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะลงชื่อเข้าใช้งานให้ทุกคนได้ดูด้วยนะครับ ว่ามันมีการสามารถแชร์ location ได้หรือไม่นะครับ นะครับมาอนุญาตนะครับนี่ฮะเห็นไหมครับมันก็สามารถเข้าถึงตำแหน่งได้แล้วนะครับเราก็สามารถที่จะแชร์ location ใน LINE ได้นะครับแอปพลิเคชัน Map นะครับก็สามารถเข้าใช้งานได้ตามปกติทั่วไปนะครับเดี๋ยวผมจะลองหาตำแหน่งผมให้ดูนะฮะนี่อนุญาตเข้าไปนะครับ ก็อนุญาต นะครับก็รอนะครับนี่ฮะมันก็สามารถที่จะใช้งานได้ทั่วไปแล้วนะครับ อันนี้ก็คือในส่วนของการลงในส่วนของตัว GMS วิธีแบบ full version ใจเย็นๆนะครับ ลงตามขั้นตอนนะครับ ก็ถ้าบางทีลงไม่สำเร็จมันมีการฟ้องการแจ้งเตือนก็ลองล้างลงมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็มีเหมือนกันนะครับ ผมก็อัดคลิปตัวนี้ก็ครั้งที่แล้วก็ลงไม่สำเร็จก็มาทำการอัดคลิปอีกครั้งหนึ่งนะครับ จนลงสำเร็จนั่นเองนะครับ ก็อันนี้อาจจะขึ้นอยู่ที่บัญชี Gmail ด้วยบางทีเนี่ยลงบ่อยๆ ลงไม่ได้ลองเปลี่ยน Gmail ดูนะครับ ก็คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับ ใครดูแล้วถูกใจฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามช่อง Love Gadget ผมไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ก่อนใครสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ